ต่อจากการถามราคา เราก็มาสู่ประโยคในข้อเจ็ดซึ่งในข้อเจ็ดนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งภาคประธานและภาคแสดงอีกครั้งหนึ่ง โดยเราจะไม่ใช้สิ่งของไม่ใช้คน แต่เราจะพูดถึงสถานที่บ้าง ประโยคว่าเดสนั้นไม่ว่าประธานจะเป็นคนสิ่งของหรือสถานที่ก็ใช้ได้ทั้งนั้น แต่กรณีที่เป็นสถานที่นั้น เดสจะมีความหมายนอกจากเป็นกับคืออีกอย่างหนึ่งคือคำว่าอยู่ เมื่อมีการเปลี่ยนคำนามมาเป็นสถานที่ เราก็ต้องเรียนสรรพนามที่ใช้แทนสถานที่ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลและก็อยู่ห่างออกไป เช่นเดียวกันกับกรณีสิ่งของ เรามีคำว่าโคเรโซเรอาเรพอเป็นสถานที่เราใช้คำว่าโคโคโซโคอาโซโกอย่างถ้าสมมติเราเอาโคโคโซโคอาโซโกซึ่งมีความหมายว่าที่นี่ที่นั่นที่โน่นไปวางในตำแหน่ง A แล้วหาคำนามคำหนึ่งซึ่งมีความหมายเป็นสถานที่ไปแทนในตำแหน่ง B ดู เช่นโคโกวะโชกุโดเดสโคโกวะโชกุโดเดสที่นี่คือโรงอาหาร ที่นี่คือโรงอาหาร หรือว่าอาโซโกวะโอเตอะไรเดสอาโซโกวะโอเตอะไรเดสที่โน่นคือห้องน้ำที่โน่นคือห้องน้ำจะเห็นได้ว่าเมื่อประธานเปลี่ยนเป็นสถานที่เราก็ต้องหาคำนามที่มารับเป็นสถานที่ ถ้าคำนามเป็นคนคำที่มารับในส่วนหลังในส่วน B ก็จะเป็นคนตาม ถ้าคำนามเป็นสิ่งของ ข้างหลังก็เป็นสิ่งของตาม อันนี้เป็นลักษณะง่ายๆของประโยควะเดส
ここは教室です。
ที่นี่คือห้องเรียน
ここは教室です。
ที่นี่คือห้องเรียน
そこは食堂です。
ที่นั่นคือโรงอาหาร
そこは食堂です。
ที่นั่นคือโรงอาหาร
あそこはお手洗いです。
ที่โน่นคือห้องน้ำ
あそこはお手洗いです。
ที่โน่นคือห้องน้ำ